สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะตาม คลิปที่ได้พูดไปกันอันนี้ก็คือ อีกคลิปนึงก็คือจะมาเล่นลูกซองเฉยๆแต่มัน มีไอเทมอยู่แต่มันไม่ใช่สับไวเร็วที่สุดนะที่ผมเห็นนะ มัน ไม่รู้เหมือนกันมันไวเปล่าใช่ไหมมันก็คืออันเดียวกันนะแต่เหมือนผมกดใช้แล้วมัน เป็นกดเปิดไอเทมเฉยๆแต่มันยังไม่ได้ใช้นะ หัวกระสุนก็เป็นตัวนั้นแหละ เกาะเราไม่มีนะ ของฟรีไปเราไปหาเล่นกันดีกว่า สัก 3-4 ห้องเหมือนเดิมมาเล่นให้แค่หายคิดถึงเฉยๆนะ นี่ไงใช่ไหม อ้าว เฮ้ยมาพอดี
Okay, let's go.
อันนี้คือใช้แล้วใช่ไหม นั่นแหละผมสงสัยแหละ ก็คือใช้งานอยู่แล้วถ้าเป็น โอ้ 50% โอเค คลิปนี้ตัวผมจะพิ้วกว่าครับคลิปที่แล้วนิดนึงนะเพราะว่าผมไปทำฉายายศบ้างมาแล้ว ผมจะสู้ปืนเขาได้ไง โอ้ เสียงดังไปไหมเอ่ย เฮ้ย โอ้ผมค้างเมื่อกี้ เสร็จเลย โอ้ไม่ไหวไม่มีสับไว มันมีแหละสับแค่ 15% 25% เอง เร็วขึ้นนิดนึง
Headshot.
<laughs> ไม่ทันนะ ไม่โดนเลย ไม่โดนผมยิงได้แค่2ครั้งตลอดเลยนะ โดดไปกลางทาง อึดอัด ทุกคนน่าจะเคยเป็นถ้าไม่มีสับใบนะ เฮ้ยได้อยู่ที่หนึ่งเฉยเลย โอ้ย จอสะเทือนไปหมดเลยวะ มองไม่เห็นเลย ภาษานิ่งๆเขาหน่อย มีคนเล่นกันเยอะนะลูกซอง <coughs> มา เอ๊ะผมเห็นปิงหรือเปล่า มันสับไม่ทันนะผม ถ้าไม่ยิงนัดเดียวให้ตาย ค่อนข้างยากนะ สำหรับผมนะ คนเทพๆเขาน่าจะเล่นกันง่ายๆแหละ อ้าวอดเล่นเลย ไปชมห้องต่อไปกันดีกว่า ได้ห้องแล้วมา นี่ภาพผมไม่ได้ปรับเป็น 1024 นะมันก็เลยแรมไม่เต็มจอนะ ลืมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย เขาโดดลงไปแล้ววะ โอ้โห โอ้โห สู้สับใบไม่ได้แล้วเรา มีคนออกแคน มีใครไม่รู้นะเชิญผมเข้าแคนผมก็เลยกดรับๆไปกันแหละ
Headshot.
<laughs> ผมยืนรอเขาโผล่มานะเมื่อกี้ โอ้หนึ่งตัวเอง เคยได้คิวเฉย โอ้โห แงนหน้ามองไม่ทัน ใต้บันไดเหรอ ขอทางหน่อยครับ จะไปเอาตัวใต้บันไดนั่นน่ะไปไหนวะ โอ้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  พี่เขาโหดจังเลย อ้าว คนดูน่าจะขัดใจกับผมนะไม่มีสับใบยังมาเล่นนะ ความแม่นเป็นศูนย์ เฮ้ยแจ๋วเลยนะเนี่ย แทรกซึม ตัวฟรีก็เอานะเรา เอาหมด หมดแล้วเหรอ <laughs> ผมจะเอาตามลูกสองฟาดแม่งฟาดไม่โดน ซ้ายขวา อ้าวหายหมดแล้ว สู้ไม่ได้แล้วเรา <coughs> ตัวเราบางด้วยแหละ ตัวเรา101โอ้ ไม่ทันแฮะ ยิงเขาไม่เข้านะ โอ้โหมันเลยให้คนนั้น โดนนัดเดียวผม101เหลือ46อะ <laughs> ยิงมันเลยคนนั้นผมยิงไม่โดน สบายเลยครับมีสับไวมีทั้งตัว มา61ขอนัดหนึ่ง ปิ้ว ถ้าผมยิงทันอีกทีหนึ่งนะ โดนเลยล่ะ ลูกซองดำมันเป็นลูกซองเริ่มต้นนะครับสำหรับคนไม่มีลูกซองนะ ทำอะไรเพื่อนเราเนี่ย เอ้ยสู้ได้เฉย ลองงี้ฮะลองงี้เนียนเนียนเนียน ผมยิงไม่ออกเมื่อกี้มันยังเติมลูกอยู่ เสร็จเลยตัวกระพริบเรา ไม่ได้นะอยู่ที่หนึ่งเฉยเลย ฝั่งเราไม่มีใครเล่นเก่งกว่าผมมาเลย นี่ ผมไม่ได้เล่นเก่งนะแต่เพื่อนได้ยิงไม่ค่อยได้ พยายามเต็มที่ครับเรา ว่า
Headshot. Double kill. Triple kill.
ลอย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 ให้หมด เดี๋ยวเขาโดดออกมาผมก็สู้ไม่ได้แล้ว <laughs> มือหันไม่ทันนะ ข้อมือนะ บรรยากาศเก่าๆที่คิดถึงโปรอีกแล้ว โปรหรือมาโคเอ่ย โปรเหรอที่หนึ่งใช่ไหม เขาอาจจะมาโคก็ได้นะ ฝั่งไทยดา ตาม step เดิมครับผม cast อีกแล้ว ไม่รู้คนที่เล่นปัจจุบันเขา cast อย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าผม cast เซ็งมาก ผมรู้สึกด่านนี้มันสว่างกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วเขาเล่นปืนกลกันเราไม่ได้เข้าห้องลูกซองมานี่หว่าเราลืม อุ้ยเหี้ย คนน้อยจังเลย โอ้สู้ไม่ได้ คนเขามีสองคนโอเค มันจะน่าเบื่อมันคนน้อยนะ โอ้โหไม่ระเบิดเลยโอ้ผมยิงไม่ทันเขา หลังเพื่อนหลังหลังหลัง แตก โอ้ หันอีกทางตัวอีกทาง คนมันน้อยอ่ะ
Helmet protection.
ไม่โดนเลย อ๋อนี่ตัวเนี้ย มันจะออกมาเล่นด้วยมา โอเค เห็นได้ดาวเยอะดี โอ้ย สู้ไม่ได้เลยนะ สเต็ปมุด ทำไมเขารู้ว่าเราจะโผล่วะ คนนี้เอาลูกซองเราไปเล่นต่อ เขารู้ได้ไงว่าเราจะโผล่เมื่อกี้อ่ะเป็นไปได้ยังไง คนน้อย ไม่ค่อยเจอคนอื่นเลยเจอแค่นี้ อีกฝั่งเขาปั๊มมานะผมไม่ได้ดูเลยนะ ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย คนมันน้อยอ่ะ อุ๊ยมาแล้วมาแล้ว ผมตกใจเมื่อกี้ผมนึกว่าผมแคสอีกแล้ว โอ้หัวแตก โอเค อึ๊บ โอ้โหโดดลงมายิงหลังเรา ขวาเราใช่ไหมอีกตัวนี้หายไปเลยไหม ขวาเรามา อ่าฮะ ผมปาระเบิดนะ timing ไม่ดี timing อยู่แล้วผมปาระเบิดเมื่อกี้แล้ว คนเพิ่งจะมาเยอะตอนกำลังจะหมดห้องนะ เขามาจากไหนวะเนี่ยคนเนี้ย อ๋อ เอาวะตายสองตัว หาตัวไม่เคยเจอนะคนนี้ อ้าว ตัวอ้วนโดดมานี่นี่หาย
Headshot.
ดักยิงแบบนิ่มๆประเด็นคือโดนหัวแตกอะ หายอะไรกันหมดวะ โอ้ยผมชินกับสับเร็วนะผม แม่งพอเป็นไม่มีสับไปแล้วไม่ชินเลยผมอะ ผมชอบกดดูสกอร์แท็บนะ แท็บสกอร์อะไรเงี้ยนั่นแหละ
Double kill.
ตายแล้วนะ โอเค หลบ เงียบเงียบเงียบไปแย่แล้วโอ้ได้ตัวหนึ่งวะ เราเป็นหัวลมลูกกระสุนดูซิที่1 2016ห้องกลด้วยแหละเนี่ย โอ้โหชุดเดียวตายเลย PBAC HK เป็นนี้ดีเหรอ PBAC 2024เนี่ยปีนี้เลยนะ
Fire in the hole!
อ๋อเขาชอบนั่งอยู่ตรงนี้ นั่นก็ที
Helmet protection.
สู้ไม่ได้ เอฟเฟกต์อะไรกันนี่ นี่ ซ้ำที
Fire in the hole!
อ้าวทำไมหามันไม่เจอ
Triple kill.
อุ้ย ได้ยินเสียงมีด นึกว่าข้างบน
Chain stopper.
เลือดผมเหลือ23ไหมอะนัดเดียวดับแน่เลย หันซ้ายเมื่อกี้ไม่มีหันขวาปุ๊บซ้ายโผล่
Double kill.
เยี่ยมครับสวยครับ เพื่อนตายแล้วนั่นแหละ น่าจะเกิดไม่ทันนะเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักห้องเมื่อกี้มันแคสอะ อีก ห้องหนึ่งจะหลุดนะ
Blue team win. Okay, let's go.
อุ้ยตรงกลางโผล่ โดน อันนี้เป็นฝั่งละ44โอเค สัญญาณเราน้อยสุดเลยนะ เล่นปืนระยะไกลระยะกลางกันหมดเลย โอ้ยผมยิงไม่ออกเหี้ย โอ้ อึดอัด ไม่มีสับไว ยากเลยอันนี้ โอ้คุณผู้ชมดูผมยิงดิมันยิงไม่ทันเลยมันเร็วได้แค่นี้ สับไวแม่งก็เหมือนไม่ได้มีสับไวอยู่ดีอะ เริ่มร้อน แม่งยิงยากนะ มันก็จะโผล่มาให้เราเอาลูกซองอัดหน้า ยิงไม่ออกอ๋อโดนบนยิงเฉย โอ้โหชุดเดียวตายแล้วเอาไม่อยู่แล้ว ไปไหนอะ นายไปไหนนาย โอ้โดนหัว
Headshot.
ยิงไม่โดนเลยเรา วัดแบบฟ้า ปล่อยผมไป
Chain stopper.
เอ้ยเอาตายเฉยเขาเจ็บอยู่แล้วแน่เลย ยิงดักเราไปเลย ที่โหลของทีมอยู่เลยนะตอนนี้ ปึ๊บชึบ โอ้โหจำกัดคนก็เล่นยากด้วยแล้วเรา ไม่ค่อยหนูแต่ถ้ามีสับไปผมพอสู้ได้อยู่ผมหันท่าเป้าไม่โดนแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ โอเคสวยเพื่อน ออกไหมทางนู้น ออกอยู่ออกอยู่ ปั๊บปั๊บแบมแบมอยู่ อึ๊บอึ๊บ การระเบิดเราง้างระเบิดเราก็จะตาย โอ้โห มันสับช้านะ ที่แรกผมเห็นมันมีสับไวในตัวนึกว่าจะสับไวเร็ว แบบเร็วๆอ่ะ เขาเพิ่งเกิดกัน เอาวะ ลูกซองกบมา <coughs> โอ้ยเข้าหัวเลยว่ะ โอ้โหไม่ได้คิวแล้วเรา ตายไป11แล้วฮะ เอ้ยลง โอ้ไอ้ที่ผมขึ้นไปเขากระโดดสวนเราไม่ได้ยิงเลยนะตอนนี้ ถ้าผมเล่นปืนกลของผมก็วัดได้แหละ ดูเพื่อนเรายิงดิ เห็นไหม แป๊บเดียวเอง น่าจะโดดโถมลงมานะผมว่า หลังแตกดิโดดมางี้ โดดไปล่ะ ไป เย็นพิษ โดดลงไปยัดแต่ฝั่งนี้ เฮ้ยเรา มี4ที่อย่างน้อยเราได้ที่3ก็ยังดี ไปครับลุย ลุยครับลุย เอ้ยผมบอดจัดผมยิงไม่โดน โอ้แย่จัดไอ้นั่นก็ยิงแฮกมันมองเห็นเหรอวะ รู้ดีจังเลยนะ โดนไปซะ เขารู้ดีจัง ยิงแฮกไม่หยุดเลย สาดกระสุนเอ้ย ผมจะกระโดดสะบัดเมาส์หันขวาเมื่อกี้มัวแต่ก้มมองตามัวแต่โฟกัสข้างล่างอยู่นะ ไม่ได้โฟกัสด้านบนเมื่อกี้ เอาไป ไม่ทันนะ โอสไนก็มา โอ้ปุงปัง โอ้ยเราห่างไม่กี่ตัวนะ ถ้าไม่ติดว่าผมแจกนะ ทีมเราคงชนะไปแล้ว เชื่อผมไหม มีเสียงเก้าอี้เสียงอะไรเข้ารบกวนก็ขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับผมลงเกมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วย อัดตอนว่างเหมือนเดิมช่วงนี้ เป็นช่วงมหาลัยปิดเทอมพอดีนะผมซิ่วมาเรียนมหาลัยใหม่นะ อาจจะมีเวลาบ้างไม่มีปิดเทอมแล้วก็กลับไป ทำนู่นทำนี่ฮะธุระที่บ้านทำทรงทำสวนนี้ผมทำสวนนะ ไว้ว่างๆเราก็จะมาอัดให้ดูใหม่ ประมาณนั้นลงเกมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยผมลงหลากหลายเกมอยากให้ช่องมีความหลากหลาย ประมาณนั้นครับผม ฝากด้วยครับ ฝากเอาไว้กันด้วย ยิงลั่นอีกสักทีไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันมาเล่นให้หายคิดถึงเฉยๆนะ ไม่ว่าผมจะลงคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ให้ผมด้วยส่วนเกมบอลอินเตอร์มาเดี๋ยวผมจะไปหาการตั้งค่าแล้วก็เล่น ให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะเพราะตอนนี้เซฟหาย เกมอะไรผมก็ลงจิปาถะทั่วไปแล้วผมเล่นไม่เก่งทำเป็นงานอดิเรกนะฮะ ถ้าทำแล้วหารายได้ได้ก็ดีแหละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสำหรับ PB สวัสดีครับ